น้ำด่างมันมีประโยชน์ เพราะว่าถ้ากินน้ำด่างเนี่ยมันทำให้ร่างกายเซลล์ในร่างกายเราอะเป็นด่างมากขึ้น ไวรัสอะโอกาสจะติดเชื้อต่างๆ ก็ลดลงตามมา ใช้เบกกิ้งโซดานำมาทำน้ำด่างได้เลย เราใช้เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำปริมาณ หนึ่ง ลิตร แล้วก็บีบมะนาวลงไป หนึ่ง ลูกค่ะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยจะช่วยทำให้ความด่างอะเกิดมากขึ้นเหมือนกัน หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey
วันนี้นะคะจะมาแชร์วิธีทำน้ำด่าง ทำง่ายๆ สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ
ทำยังไงคะ อยากรู้มากเลย เรารู้แล้วว่าน้ำด่างดียังไง
อืม
ต้องทำยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ รู้จักเบกกิ้งโซดาไหมคะ
รู้จักค่ะ
เบกกิ้งโซดาเนี่ยใครที่ทำขนมอ่ะจะรู้จักเนาะ เราสามารถใช้เบกกิ้งโซดานำมาทำน้ำด่างได้เลย
โอ้
อืม โดยใช้เบกกิ้งโซดาที่ราคาถูกมาก เราใช้เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชา ผสมกับน้ำปริมาณ หนึ่ง ลิตร แล้วก็บีบมะนาวลงไป หนึ่ง ลูกค่ะ เพราะว่ามะนาวเนี่ยจะช่วยทำให้ความด่างอ่ะเกิดมากขึ้นเหมือนกัน
อืม
อืมแค่นี้เองแล้วคนให้เข้ากัน แล้วเราก็แบ่งทานทั้งวันได้เลย
ก็คือน้ำหนึ่งลิตรต่อเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชากับมะนาวหนึ่งลูก
ค่ะ ค่ะ
โอ้ไม่ยากแล้วที่เมืองไทยหาได้แน่
ใช่ สะดวกแล้วก็ค่อนข้างราคาถูก อืม สามารถทำเองได้ที่บ้าน แนะนำว่าจริงๆอ่ะน้ำด่างมันมีประโยชน์เยอะเนาะ คืออันแรกเลยถ้าบ้านไหนป่วยบ่อยอ่ะแนะนำลองมากินน้ำด่างดู เพราะว่าถ้ากินน้ำด่างเนี่ยมันทำให้ร่างกายเซลล์ในร่างกายเราอ่ะเป็นด่างมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันทำให้ไวรัสอะโอกาสจะติดเชื้อต่างๆ ก็ลดลงตามมา อาจจะป่วยน้อยลง แล้วก็สภาวะที่เป็นด่างเนี่ยมันจะช่วยลดการแพร่กระจายของมะเร็งได้ดี ดังนั้นโอกาสจะเกิดมะเร็งหรือการแพร่กระจายก็ลดลงเช่นกัน
ๆโอ้ work มากๆเลย แล้วอย่างทุกวันนี้แม่ฟ่อนเริ่มได้ยินเรื่องของเครื่องกรองน้ำด่าง
ค่ะ
อันนี้ดีจริงไหมคะ
อืม จริงๆส่วนตัวหมอก็ใช้อยู่นะ คือถ้าถามอะหมอว่ามันเป็นอะไรที่หาง่าย เพราะจริงๆน้ำอะเรากินทั้งวันเนาะ เราก็คือสามารถที่จะมีที่บ้านเลย ไม่ต้องใช้น้ำที่มันเป็นขวด อะ สมมุติว่าเราออกไปข้างนอกอย่างเงี้ย การที่ไปซื้อน้ำขวดอาจจะง่ายกว่าใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราอยู่บ้านอะเราอยู่บ้านเราไปอยู่ที่ทำงานอย่างเงี้ย การที่เราติดไว้เลยอะแล้วเราใช้ต่อเนื่องไปเลยอะมันสะดวกกว่า อืม ดังนั้นอะการเอ่อติดเครื่องกรองน้ำด่างอะแล้ววัด พี เอช อย่างสม่ำเสมออะเราก็จะได้น้ำที่เป็นด่างแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
แล้ววัด พี เอช นี่ต้อง พี เอช เท่าไหร่ถึงจะดีคะ
อ่า พี เอช ที่มากกว่า เจ็ดจุดสี่ ขึ้นไปนะคะ มันก็จะเป็นด่างอยู่แล้ว เอา safe safe เราก็เรียกว่า แปด ละกัน อืม
อ่าจำง่าย
ใช่ โดยปกติอะอย่างตัวหมอเองอะเวลาจะดื่มน้ำอะไรอะหมอขี้สงสัยก็จะชอบ test น้ำของตัวเอง โดยการซื้อที่ test ค่า พี เอช ออกมาเนาะ เออมันจะเป็นหยดสีอะค่ะ พอเราหยดลงไปถ้ามันเป็นกรดมันก็จะเป็นสีเขียวอะถ้ามันเริ่มเป็นสีด่างมันก็จะเริ่มเป็นสีน้ำเงิน เริ่มไปม่วงอะไรแบบเนี้ย ถ้ามันมาในแบบน้ำเงินค่อนม่วงอะเริ่มดีแล้ว แต่ถ้าเริ่มเป็นเหลืองเป็นแดงก็แปลว่ายิ่งเป็นกรดมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถ
ๆอ๋อ
test ได้ ง่าย
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังจะเปลี่ยนเครื่องกรองนะคะ เลือกเครื่องกรองน้ำด่างปัจจุบันมีแพร่หลายแล้วเนาะ
ๆใช่ ใช่ มีแพร่หลายเลย แล้วก็สามารถเลือกได้ โดยปกติหมอก็จะดูในเรื่องของความเสถียรเนาะ เพราะว่าสำคัญเหมือนกัน การกรองเนี่ยมันต้องเสถียรว่า พี เอช มันต้องคงที่ตลอด ไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันหนึ่งมันเป็นกรดวันหนึ่งมันเป็นด่างอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ได้ค่าที่เราต้องการ
อ๋อ คุณหมอถึงต้องตรวจ
ตลอดใช่สุ่มตรวจตลอดถูกต้อง
สุ่มตรวจบ้าง อ่า แล้วถ้าอย่างเวลาไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้อยู่บ้าน ไม่มีเวลาทำน้ำด่างเองต้องเดินออกไปไปเที่ยวไปต่างประเทศ
ค่ะ อืม อืม
อยากกินน้ำด่าง
อ่ะวิธีการเลือกง่ายๆเนาะคือการเลือกน้ำแร่ค่ะ ซื้อที่เป็นน้ำแร่ น้ำที่ไม่ได้น้ำกรองแบบ อาร์ โอ คือ reverse osmosis อืมน้ำที่เป็นน้ำแร่เนี่ยมันจะมีแร่ธาตุอยู่แล้ว มีวิตามินมีแร่ธาตุทำให้มันมีค่าเป็นด่างโดยอัตโนมัติเนาะดังนั้นสามารถเลือกซื้อน้ำด่างแบบที่เป็นน้ำแร่ได้
อืม ไม่ยากจนเกินไป
ใช่ถูกต้อง
คิดว่าทุกๆคนทำได้
และถ้าจะเลือกให้ดีแนะนำว่าเลือกในขวดแก้วก็จะดีกว่าขวดพลาสติก ลดโอกาสที่เราจะได้รับสารไมโครพลาสติกเข้าร่างกายด้วย
อืม ไม่ยากเลยนะคะ การกินน้ำด่าง ทำเองใช้มะนาวหนึ่งลูก เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาต่อน้ำหนึ่งลิตร หรือถ้าใครต้องใช้เครื่องกรองน้ำก็เครื่องกรองน้ำด่าง แล้วก็ซื้อเป็นน้ำแร่กิน
ค่ะ
คุณหมอคะ ย้ำบอกทุกๆคนอีกสักหนึ่งรอบ น้ำด่างดียังไง ทำไมเราถึงต้องกินมันคะ
ดื่มน้ำด่างนะคะ ดีกว่าการดื่มน้ำธรรมดาแน่นอน ในเรื่องสุขภาพแล้วก็ในการป้องกันโรคนะคะ ไม่ว่าจะเลือกทำเองที่บ้าน เลือกซื้อน้ำแร่หรือว่าติดเครื่องกรอง ยังไงก็ดีกว่าการดื่มน้ำธรรมดาแน่นอนค่ะ อย่าลืมติดตามสาระดีๆจากช่องหมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตายนะคะ